สวัสดีครับ นี่ร้าน Run Alarm นะครับอันนี้มากับ New PCX นะครับ สีดำดุสวยเลย อันนี้เป็นรถของคุณโฟมนะครับ มาติดตั้งสัญญาณกันขโมยรุ่นท็อปเรานะครับ ตัว two way นะครับเป็นรีโมท two way นะครับ2ตัวนะครับ ให้ 2 ตัวนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับ ให้ไปเลย 2 ตัวนะครับ มาป้องกันเขานิดนึงนะครับ ในการล็อก แบบมีเสียงนะครับ มันจะมีตัวแสงไฟบอก LED บอกนะครับ เดี๋ยวคุณโฟมลองตีรถนิดนึงเลยฮะ นะฮะเตือนเราด้วยเห็นไหมฮะ เตือนที่รถด้วยนะครับ เนี่ยเตือนเรา5วิอยู่แล้วนะครับ จะไม่ร้องแบบโวยวายมากมาย แค่เตือนเฉยๆว่าอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะครับโอเค แต่ถ้าเขายังยุ่งต่อเนื่องนะครับ มันจะร้องประมาณ 15-20 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในราชการสถานที่ราชการนะครับ ไม่ต้องการใช้เสียงนะครับ เราสามารถเลือกในโหมดปิดเสียงได้ เพราะโหมดปิดเสียงเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลยนะครับลองคุณลองตีรถเลยนิดนึงครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ แต่มีเสียงเนี่ยที่รีโมทนะครับ ที่เราจะเงียบกริบเลยนะครับ แต่ถ้าใครมาแทงรูกุญแจเรานะครับ มันจะดีดเป็นระบบเสียงให้อัตโนมัติ แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณโฟมเป็นคนสาธิตเองเลยนะครับ คุณโฟมลองแทงรูกุญแจตัวเองเลยครับ
สตาร์ทเลยครับ
แทงแล้วสตาร์ทเลยครับ สตาร์ทเลยครับ ลองสตาร์ทดูเลยฮะ กดสตาร์ทเลยครับกดสตาร์ทเลย โอเคครับติดแล้วครับ ติดไหมครับ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่สตาร์ทเองกับมือเลยนะครับ
ครับ
ก็คือล็อกแล้วยังไงไม่ติดแน่นอน
ครับผม
นะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ แล้วก็โหมดต่อไปเป็นฟังก์ชันค้นหารถนะครับ เวลาเราถึงที่หมายเราล็อกรถออกไปเราออกมาแล้วหารถไม่เจอนะครับ กดเบอร์4ค้างไว้นะครับ รถมันจะร้องขึ้นมานะครับ เจอแล้วเราก็ค้างไว้ครับเบอร์4เราจะดับลงนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับ ล็อกแบบปิดเสียงไปนะครับ เรากดล็อกอีกทีมันจะได้ไม่เปิดเสียงนะครับ แล้วค่อยกดค้นหารถนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตั้งความ sensitive ได้ถึง 5 ระดับนะครับ ที่รีโมทนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่สอนแล้วกันผมสอนไปหลายคลิปละนะครับ แล้วเรายังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าอีกนะครับ เดี๋ยวท้ายเนี้ยถามคุณโฟมนิดนึง พี่อธิบายคุณสมบัติมันทั้งหมดแล้ว แล้วคุณโฟมดูวิธีการติดตั้งทั้งหมดแล้ว รู้สึกไงบ้างครับ
งานเก็บงานละเอียดครับเก็บสายไฟให้ดีครับ
ครับ
ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นครับจอดที่ไหนก็หายห่วง
หายห่วงเนาะอันนี้โอเค
ครับ
ก็แล้วฟังก์ชันพิเศษที่พี่มอบให้ happy ไหมครับ
ครับ happy ดีครับเยี่ยม
happy ดีปลอดภัยเนาะ
ครับผม
โอเค ยังไงก็ขอบคุณคุณโฟมมากนะครับ ที่ไว้วางใจ Run Alarm เรานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ Run Alarm นะครับ New PCX ครับ ขอบคุณครับ